สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ จริงที่ผมไปทำใบขับขี่ท4มา ก็จะมาพูด อยู่2เรื่องก็คือใครที่ไม่มีใบขับขี่ทอะไรมาเลยทำท4ทีเดียวเลยได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แล้วก็จะมาพูดว่า ต้องอบรม กี่วัน อบรมอะไรบ้าง เอาเรื่องแรกก็คือใครที่อยากทำใบขับขี่ท4แต่ไม่มีทอะไรมาก่อนนี้ ทำได้นะครับ แต่จะอบรมเยอะกว่าคนที่มีท2ท3มาก่อน เพราะว่าเราไม่มีทอะไรมาเลย แต่ถ้าคนที่มีท2มา ก็จะอบรมน้อยกว่าท3มาก่อนก็จะอบรมน้อยกว่าไปอีก แต่คนที่ไม่มีอะไรมาเลยทำได้ครับ ที่ประสบการณ์จากผมเลยก็คือผมก็ไม่มีใบขับขี่ อะไรมาใดๆมาก่อน ผมก็ไปทำท4เลย ผมอบรม4วันครับ ทำใบขับขี่ท4ครั้งแรก อบรม4วัน อบรมยังไงอะไรบ้าง ใน4วันก็คือวันแรก อบรมเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับป้ายเกี่ยวกับการจราจร วันแรกนะครับวันที่2ก็จะเป็นการอบรมของท2ครับ พร้อมสอบข้อเขียน ในวันที่2นะครับ แต่ไม่ได้สอบขับรถนะแค่อบรม วันที่3ก็จะเป็นการอบรมท3แล้วก็สอบข้อเขียนท3แต่วันที่3นี้ต้อง สอบปฏิบัติ ต้องสอบขับรถนะครับ อันนี้คือวันที่3วันที่4วันสุดท้ายก็คืออบรมสารเคมี อบรมวัตถุไวไฟ ก็พร้อมสอบข้อเขียนนะครับอันนี้คือคนที่อยาก มีใบขับขี่ท4แต่ไม่มีใบขับขี่ใดๆมาก่อนก็อบรม4วันครับ แล้วคนที่มีใบขับขี่ท2มาแล้ว คนที่มีใบขับขี่ท2มาแล้วก็จะอบรม
2 วันครับ
ถ้าจะเปลี่ยนจากท2เป็นท4ก็อบรมอยู่2วัน ก็คืออบรมท3 1วัน อบรมเสร็จพร้อมสอบข้อเขียนแล้วก็สอบปฏิบัติสอบขับรถด้วย วันที่2นั้นก็คืออบรมสารเคมีวัตถุไวไฟแล้วก็สอบข้อเขียน ถ้าคน มีท3มาแล้ว อยากเปลี่ยนเป็นท4ก็อบรมแค่วันเดียวครับ อบรมแค่ วัตถุไวไฟ สารเคมี สอบข้อเขียน เสร็จทั้งหมดนี้ถ้าเราสอบผ่าน ขนส่งก็จะนัดเรามาใบขับขี่ตามวันนัดเลยครับมาถ่ายรูปมาเปลี่ยนใบขับขี่เป็นท4ถ้าเราผ่านครับก็คือแค่นี้ครับทำได้ครับคนไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนอยากจะทำท4เลยทำได้ครับไม่เกี่ยวกับต้องไปมีทนู้นทนี้ มาก่อนไม่เกี่ยวครับ แต่จะทำใบขับขี่ท4ต้องมีอายุครบ25 ปีบริบูรณ์นะครับถึงจะทำได้ครับอันนี้ประสบการณ์จริงจากตัวผมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าว่า ขับรถขับปฏิบัติต้อง เช่ารถเท่าไหร่ต้องสอบกี่ท่าต้อง ยังไงบ้างเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ